สวัสดีค่ะ ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ช่วงเวลาต่อจากนี้คุณอาจจะได้รู้คำตอบที่คุณอยากรู้มานานก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของดวงสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปของชาวปีเถาะค่ะ ประจำเดือนเมษายน 2563 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงของคนปีเถาะจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ณัฏฐ์ได้ทำการเลือกไพ่เอาไว้แล้วนะคะ ทั้งหมด 12 ใบแทน 12 เรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากช่องทางการติดตามเอาไว้นิดนึงค่ะ Facebook Fanpage และ YouTube Channel ที่มีชื่อว่าณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิตใน Facebook Fanpage นะคะ จะมีการไลฟ์สดทุกวันอังคาร และวันศุกร์ช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มจนถึง 3 ทุ่มค่ะ สามารถเข้าไปกดติดตามกันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามก็สามารถถามกันในไลฟ์แบบสดๆได้เลยค่ะ ทีนี้เรามาดูหน้าไพ่กันดีกว่านะคะ ว่าไพ่แต่ละใบจะอยู่ในตำแหน่งไหนบ้างค่ะ ไพ่ใบแรกแทนตำแหน่งของความเป็นตัวตนของคุณจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ อาจจะจำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองดีๆก็ได้นะคะหรือว่าจำเป็นที่จะต้องพิจารณาตัวเองบางทีเราอาจจะไม่ได้รู้ตัวเนาะอย่างบางคนเครียดไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันไพ่ใบที่2นะคะอยู่ในตำแหน่งของการเงิน ใบที่3ค่ะ เพื่อนพ้อง ใบที่4ญาติพี่น้องนะคะหรือว่าอยู่ในตำแหน่งพันธุใบที่5ค่ะบุตรหลานและบริวารปุตตะ ใบที่6นะคะอุปสรรคค่ะอริ ต่อมานะคะความรักค่ะนั่นก็คือปัตตานี ต่อมาค่ะสุขภาพนะคะหรือว่าอยู่ในตำแหน่งมรณะค่ะไพ่ใบต่อไปนะคะอยู่ในตำแหน่งสุภะค่ะนั่นก็คือความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะต่อมาค่ะอันนี้เป็นเรื่องของการงานล้วนๆเลยนั่นก็คือ ตำแหน่งกัมมะค่ะใบที่11นะคะโชคลาภและใบสุดท้ายนั่นก็คือในเรื่องของความกังวลใจและความทุกข์ใจของชาวกระต่ายทุกๆคนก่อนที่จะไปดูหน้าไพ่กันนะคะขอพูดลักษณะนิสัยของชาวปีเถาะสักนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวณัฏฐ์ขอขยับกล้องนิดนึงมันจะได้โอเค เห็น ขอพูดลักษณะนิสัยของชาวปีกระต่ายสักนิดหนึ่งนะคะลักษณะของคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอ่อนหวานอ่อนโยนค่ะในขณะเดียวกันก็มีความ ตื่นตระหนกขี้กลัวขี้ตกใจสักนิดหนึ่งตามประสากระต่ายนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วตัวคุณเป็นคนที่น่ารักนุ่มนวลไม่ค่อยชอบพิธีรีตองสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็มีความเมตตากรุณาค่ะอ่อนหวานน่ารักเป็นที่รักของผู้อื่นเป็นเพื่อนที่ดีนะคะรู้จักวางตัวคนที่เกิดในปีกระต่ายเนี่ยมีชื่อเสียงทางด้านความเป็นศิลปิน และรสนิยมสูงค่ะ รสนิยมดีนะคะ หรือว่าเป็นคนมีเทสนั่นเอง คุณมักจะพบชาวกระต่ายนะคะ ที่แต่งตัวดูดีอยู่เสมอ และถ้าคุณลองแอบค้นในตู้เสื้อผ้าของเพื่อนชาวกระต่ายของคุณแล้วนะคะ จะพบแต่เสื้อผ้าที่สวยๆงามๆตามสไตล์ของเขานั่นแหละ แต่ต้องบอกนะคะว่าบางทีอะค่ะ ถ้าชาวปีกระต่ายแล้วเกิดในราศีกรกฎแล้วอะคุณก็จะสังเกตเห็นตัวเองนะว่าตัวคุณอาจจะเป็น feel ที่บางครั้งก็แต่งตัวดีมากไปเลย แต่ว่าบางครั้งก็จะโอเค พื้นๆไปเลยนะคะคีบรองเท้าแตะกางเกงขาสั้นเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ขึ้นอยู่กับ ราศีด้วยขึ้นอยู่กับลัคนาด้วยนะคะ โอเค เรามาเริ่มดูความเป็นตัวตนจิตใต้สำนึกของชาวปีกระต่ายกันบ้างในช่วงของเดือนเมษายน 2563 นะคะ ได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ข้อแรกเลยนะ หมายความว่าคุณค่อนข้างที่จะช็อปเก่งในช่วงของเดือนเมษายนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งไม่ค่อยออกจากบ้านด้วย คือมันไม่ใช่เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดแล้วณัฏฐ์ถึงวิเคราะห์ว่าคุณจะค่อนข้างที่จะอยู่แต่บ้าน แต่ว่าบางทีชาวปีกระต่ายเป็นคนที่ติดที่อยู่อะค่ะ จะไม่ค่อยคือติดบ้านไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวแทนของตัวคุณนะคะ และในขณะเดียวกันตัวคุณก็ค่อนข้างที่จะช็อปเก่งมากนะคะ ระวังในเรื่องของรายจ่ายเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับชาวปีกระต่าย ทีนี้ ความเป็นตัวตนของคุณบรรยากาศของคุณณัฏฐ์รู้สึกว่าคุณโอเคนะ ไม่ได้เครียดมากจนเกินไป แต่ในขณะเดียวกันคุณก็รู้สึกระแวดระวังนะคะ ไม่ค่อยสงบสุข ไม่ค่อยสงบใจ ซึ่งอันเนี้ยต้องบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องเป็นชาวปีกระต่ายหรอกนะคะ ทุกคนในโลกใบนี้ก็กำลังเผชิญกับสถานการณ์โควิด-19 อยู่ อันนี้ณัฏฐ์เป็นกำลังใจให้นะคะ โดยเฉพาะกับชาวปีกระต่าย เพราะคุณอาจจะเป็นคนแรกๆเลยที่เตรียมพร้อม ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์เจลนะคะ ยาฆ่าเชื้อ อาหารต่างๆ คุณเตรียมก่อนคนอื่นเขานะคะ เพราะอะไรคุณค่อนข้างที่จะระแวดระวังภัยมากกว่าปกตินะคะ มากกว่าปีอื่นๆ ไม่ใช่มากกว่าปกติหรอก มากกว่าคนที่เกิดในปีอื่นๆนะคะ ใช่หรือเปล่า คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวปีกระต่าย การเงินนะคะ ถามว่ามีรายได้เข้ามาไหม มีรายได้เข้ามาเผลอๆพอเก็บด้วยซ้ำไป แต่ว่าเงินเก็บของคุณมันไม่ได้เก็บได้เยอะนะคะ มันจะเป็นในลักษณะของค่อยๆเก็บไปเดือนนึง 1,000 บ้าง 2,000 บ้าง 500 บ้างนะคะ เก็บตามกำลังของคุณที่คุณโอเคสบายใจ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็มีความสุขนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีความสุขนะคะ การเงินในช่วงนี้คุณอาจจะต้องประหยัดสักนิดนึง save อะไรต่างๆนานา save ได้ save นะคะ ในช่วงนี้ในช่วงของเดือนเมษายน เพราะว่าเงินเก็บมันน้อยอ่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะเพิ่มเงินเก็บอ่ะ ก็ต้องประหยัดในส่วนที่ลดลงไปได้บ้างนะคะ คือณัฏฐ์จะบอกเลยนะคะว่าข้อดีของการที่เราอยู่บ้านหรือว่าไม่ค่อยได้ออกไปไหนอะค่ะ คือเงินจากการซื้อของที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับของกินของใช้อะไรต่างๆ มันน้อยลงไปเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ณัฏฐ์ขอยกตัวอย่างตัวเองนะคะ เป็นแบบนั้นจริงๆ คือแบบรายจ่ายแทบจะไม่มี เพราะว่าเราซื้อมาเตรียมแบบเก็บเอาไว้แล้วนะคะ ก็จะมีเล็กๆน้อยๆซื้อผักบ้างซื้ออะไรบ้างอย่างนี้นะคะ ใช่ไหมช่วยคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูกันต่อในเรื่องของเพื่อนพ้องนะคะ เพื่อนพ้องในช่วงนี้อาจจะมีเพื่อนบางคนค่ะนำปัญหามาให้นะคะนำความทุกข์ใจหรือว่าความกังวลใจของเขามาหาเรามาปรึกษาเรานะคะและดันเราอ่ะดันเป็นคนแก้ปัญหาให้เขาได้ซะด้วยนะคะหรือว่าเวลาเขาคุยกับเราอ่ะแล้วเขารู้สึกสบายใจดังนั้นช่วงนี้ชาวปีกระต่ายก็เลยจะรู้สึกว่าคนนู้นก็มีปัญหาคนนี้ก็มีปัญหาและมักจะเข้ามาหาคุณเสมอค่ะและคุณก็เป็นฝ่ายแก้ไขปัญหาได้ค่อนข้างที่จะดีคือทุกๆคนอะนะคะพอเป็นเรื่องของคนอื่นอะเราอะจะเห็นปัญหานั้นอะค่อนข้างที่จะชัดเจนนี่แหละค่ะ คนปีกระต่ายเนี่ยก็เห็นปัญหาของเพื่อนอะชัดเจนเหมือนกันดังนั้นก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ดีมากๆเลยนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการสื่อสารค่ะ การสื่อสารได้ไพ่ใบนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่า คุณอาจจะกำลังฝึกฝนในเรื่องของคำพูดของตัวเองอยู่ก็ได้นะคะเพื่อที่จะพัฒนาแล้วนะจะบอกเลยนะคะว่ามันค่อนข้างที่จะยากแต่ถ้าสมมติว่าคุณทำได้คุณก็ เหมือนกับเป็นการเพิ่มศักยภาพให้ตัวเองในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะในเรื่องของการสื่อสารบางทีคุณอาจจะกำลังพูดอยู่หน้ากระจกทุกๆวันสวัสดีค่ะชื่อนี้ชื่อนี้วันนี้ซ้อมที่จะ present นู่นนี่นั่นนะคะหรือว่าเตรียมตัวเพื่อที่จะไปพูดในที่สาธารณะแบบนี้ก็ได้ดังนั้นช่วงของการฝึกฝนนะคะมันค่อนข้างที่จะยากลำบากนะคะณัฏฐ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ส่วนในเรื่องของการสื่อสารกับผู้คนกับคนรอบข้างนะคะ กับเรื่องญาติให้ระวังคำพูดคำจาเกี่ยวกับญาติด้วยเพราะ คุณไม่ได้มีแค่ปัญหาที่จะมาเกิดเพิ่งเกิดขึ้นในช่วงของเดือนเมษายนมันจะเกิดขึ้นมานานแล้วแหละนะคะเป็นปัญหาคาราคาซังมานานแล้วนะคะแก้ไม่ได้แล้วโดยเฉพาะกับเรื่องของคำพูดก็ให้ระวังด้วยและคำพูดที่เกี่ยวข้องกับ คนในที่ทำงานก็ได้เหมือนกันนะคะให้ระวังคำพูดให้ระวังเรื่องการสื่อสารตรงนี้ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของญาติพี่น้องกันบ้างญาติพี่น้องของชาวปีเถาะนะคะหรือว่าปีกระต่ายในช่วงนี้เขาก็คือจะเรียกได้ว่าคุณก็ผ่อนคลายความคิดความอคติหรืออะไรต่างๆนานาที่คิดไม่ค่อยดีกับญาตินะคะลงไปได้บ้างในระดับหนึ่งแล้วเพราะว่าคุณมันเหมือนกับว่าคุณก็ปล่อยเขาไปแล้วอะคือจะเอายังไงก็ได้จะทำยังไงก็ได้ให้โอกาสเต็มที่ให้สิทธิ์เต็มที่เลยอยากจะทำอะไรก็ทำนะคะและมันเป็นการที่แบบปล่อยไปในลักษณะที่แบบไม่ใช่ว่าประชดประชันน้อยใจไม่ใช่แบบนั้นแต่มันเป็นการปล่อยในลักษณะที่เข้าใจมากกว่านะคะว่าโอเคเขาก็มีข้อดีข้อเสียของเขาเราเองก็มีข้อดีข้อเสียของเราขนาด ตัวเราเองบางครั้งยังทำให้ตัวเองไม่พอใจเลยแล้วจะนับประสาอะไร จะคาดหวังอะไรกับคนรอบข้างนะคะแม้แต่กระทั่งญาติของตัวเองเนาะ ต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะณัฏฐ์ขอพูดเรื่องญาติขอย้อนนิดนึงพอดีเพิ่งนึกได้นะคะต้องขออภัยด้วยคือในช่วงนี้นะคะคุณจะคือบรรยากาศของคุณหรือว่าสิ่งที่คุณต้องการนะคะคุณอยากที่จะไปเจอกับธรรมชาติอะในความ ในตำแหน่งของพันธุนะคะยังสามารถพูดในเรื่องของสิ่งที่คุณผูกพันหรือว่าสถานที่ที่คุณคิดถึงนะคะมันจะเป็นแนวในลักษณะของธรรมชาตินะคะแล้วก็จะเป็นสถานที่โลกกว้างต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อในเรื่องของบุตรหลานนะคะบุตรหลานของชาวปีกระต่ายช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของความสัมพันธ์กับบุตรหลานเอาไว้นะคะบุตรหลานนั่นคือคนในครอบครัวให้ระวังเอาไว้ด้วยบางทีมันอาจจะเกิดมาจากคำพูดคำจาของเราเองส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความไม่เข้าใจกันปัญหาคาราคาซังแล้วก็เป็นปัญหาค่อนข้างที่จะร้ายแรงมากพอสมควรจำเป็นที่จะต้องได้รับการแก้ไขนะคะและจะต้องทำความเข้าใจอย่างเร่งด่วนเลยทีเดียวในช่วงของเดือนเมษายนค่ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของบริวารบริวารนั่นก็คืออาจจะเป็นคนที่ด้อยกว่าเราก็ได้นะคะหรือว่าลูกน้องเราอันนี้ตรงตัวเลยสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวบริวารของคุณในช่วงนี้มีปัญหาเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเนาะ ข้อแรกในเรื่องของคำพูดข้อที่2ปัญหาอะไรต่างๆนานาค่ะมันจะเกิดปัญหาในลักษณะของการ ต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าเป็นปัญหาที่เราไม่ได้ทันเตรียมตัวเตรียมใจหรือว่าตั้งรับกับมันมาก่อนดังนั้นให้ระวังเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีบริวารบริวารในที่นี้อาจจะเป็นคนในทีมเดียวกันกับคุณก็ได้แต่เขาอายุน้อยกว่าอันนี้ก็สามารถนับเป็นบริวารของชาวปีเถาะได้เหมือนกันนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับมุมมองว่าคุณจะมองว่าเขาเป็นบริวารของคุณหรือเปล่าต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของอุปสรรคกันบ้างอุปสรรคของชาวปีกระต่ายนะคะส่วนหนึ่งเลยอะค่ะด้วยลักษณะพื้นฐานลักษณะนิสัยของคุณนะคะเป็นคนขี้กลัวอยู่แล้วดังนั้นน่ะยิ่งมันมาเพิ่มกับขอโทษค่ะยิ่งมันมาเพิ่มให้กับตรงในกับไพ่ใบนี้ด้วยอ่ะทีนี้คุณอ่ะค่อนข้างที่จะกลัวหนักมากระแวดระวังภัยสุดขีดนะคะอาจจะเป็นเพราะจากสภาวะโควิดปัจจุบันเวลาจะเดินไปหาใครก็กลัวว่าเฮ้ยเขาติดหรือเปล่าหรือแม้แต่กระทั่งตัวเราเองนี่แหละว่าเฮ้ยกูติดหรือเปล่าวะเป็นความรู้สึกแบบนี้นะคะดังนั้นก็ณัฐรู้สึกว่า ข้อแรกเลยอยู่บ้านเถอะค่ะนะคะด้วยความที่คุณติดบ้านด้วยแล้วคุณก็เป็นคนระแวดระวังภัยอยู่แล้วนะคะอย่างที่บอกไปว่าไพ่ใบแรกสามารถลิงก์ได้กับทุกๆใบนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของศัตรูกันบ้างศัตรูของชาวปีกระต่ายเนี่ยเยอะมากหลายมาจากหลายทิศทางนะคะไม่ว่าจะเป็นทางน้ำทางบกหรือว่าทางอากาศอันนี้คือเป็นการเปรียบเปรยนะคุณก็จำเป็นที่จะต้อง ไปดูนะคะว่าเขาจะมาทางไหนบ้างดังนั้นในช่วงนี้การระแวดระวังภัยเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเป็นสิ่งที่ควรทำแต่ไม่อยากให้วิตกจริตหรือว่ากังวลมากจนเกินไปค่ะ คือจริงๆชาวปีกระต่ายเป็นคนมีศัตรูเยอะนะคะในช่วงของเดือนเมษายนถ้าเกิดว่าพูดแบบตรงๆนะคะก็ให้ระวังเอาไว้ด้วยบางทีเขาอาจจะมาแบบที่มองเห็นแบบที่เรารู้เลยว่าโอเคเขาตั้งท่าที่จะเป็นศัตรูกับเราละหรืออีกแบบนึงนั่นคือเราเลือกที่จะไม่มองว่าเขาเป็นศัตรูแต่จริงๆอ่ะเขาคือศัตรูของเรานะคะต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักค่ะ ความรักนะคะเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้ว เริ่มต้นจากคนที่มีแฟน มีสามีหรือว่ามีภรรยาแล้วนะคะ ความรักของคุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ความสัมพันธ์หมายความว่าบางทีเขาอาจจะคิดถึงเราแค่เฉพาะกับตอนกลางคืนเท่านั้น ในช่วงตอนกลางวันคุณอยากจะไปไหนคุณไปเลย ค่อนข้างที่จะอาจจะมีความเป็นเอกเทศหรือในขณะเดียวกัน ไม่ค่อยได้แสดงความรักกันสักเท่าไหร่แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อีกอย่างนึงอะค่ะ อาจจะเป็นฟีลที่แบบว่าทำงาน ออกไปเช้ากลับมาดึกไม่ค่อยได้เจอกัน เนี่ยจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์เราอาจจำเป็นที่จะต้องใส่ความโรแมนติกเข้าไปบ้าง หรือในขณะเดียวกันอาจจะเป็นชาวปีกระต่ายก็ได้ หรือว่าตัวแฟนหรือคู่ของคุณก็ได้นะคะ ที่มีเรื่องของคนเก่าๆเข้ามาในช่วงนี้ให้เราได้คิดทำให้มีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง หรือว่าคิดถึงคนเก่าอะเอาง่ายๆนะคะ คิดถึงคนรักคนเก่า หรือว่ามีคนเก่ากลับเข้ามา ในชีวิต หรือว่าได้ไปเจอ เดินเดินอยู่ในห้างนะคะ เจอกับแฟนเก่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักของคนโสดกันบ้าง เริ่มต้นจากคนที่โสดสนิทกันก่อนนะคะ คนที่โสดสนิทในช่วงนี้จริงๆแล้วมีคนเข้ามาหาคุณนะคะ ถามว่ามีไหมมีค่ะ แต่ว่าคนคนนั้นนะให้ระวังเอาไว้ด้วย เพราะว่าเขาไม่ได้ คือที่นัดเงียบไปนานเนี่ยนัดจะกำลังหาคำพูดอยู่นะคะ ว่าจะพูดยังไงถึงจะโอเค คือมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามานัดไม่ได้บอกให้ปิดโอกาสหรือว่าไม่ได้บอกให้เปิดใจขนาดนั้นนะคะ แต่ให้อยู่ในช่วงเวลาของการเฝ้าระวังจะดีกว่าค่ะ อย่าเพิ่งไปอินกับมันมากนะคะ บางทีอาจจะมีปัญหาในเรื่องของรักสามเศร้าก็ได้เหมือนกัน หมายความว่าเขามีคนคุยของเขาอยู่แล้ว แต่เขามาคุยกับเราด้วย แล้วการคุยกันครั้งนี้ค่ะ คนที่เจ็บที่สุดก็จะเป็นคนปีกระต่ายเอง เพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะใสๆและจริงใจสุดๆนะคะ แต่ว่าตัวเขาเราไม่รู้หรอกว่าเขาเข้ามาด้วยจุดประสงค์อะไร ดังนั้นในช่วงนี้ให้ระวังคนที่เข้ามาด้วยนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายน อย่างบางคนเนี่ยดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าคนปกติทั่วไปหรือว่ากว่าคนอื่นนะคะ ตัวอย่างเช่นมาเร็วสักประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์ก่อนเดือนเมษายน หรือว่ามันยังส่งผลกระทบไปถึงอาทิตย์2อาทิตย์หลังจากเดือนเมษายนก็ได้เหมือนกันในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพและสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องระวัง สุขภาพนะคะ ข้อแรกเลยนิ้วล็อก ปวดข้อมืออันดับแรกยกของหนักหรือว่าทำงานหนักนะคะ สาเหตุต่อมาค่ะในเรื่องของสุขภาพค่อนข้างที่จะแข็งแรงดีมากเลยนะคะ สุขภาพดีแต่ให้ระวังในเรื่องของอันนั้นแหละอาการนิ้วล็อกปวดข้อมือหรืออะไรเงี้ยค่ะด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อในเรื่องของชื่อเสียงและการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของชาวปีกระต่ายและชื่อเสียงของคุณในช่วงเดือนเมษายนค่อนข้างที่จะดีนะคะสบายๆเผลอๆให้เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้เลยว่าบางทีมันจะมาแบบ double เลยก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะอะไรเพราะคุณแบบชิลกับมันอะแล้วคุณก็มีความสุขกับสิ่งที่คุณทำด้วยบางทีอะคุณก็ไม่ได้คาดหวังกับมันนะคะว่าคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือแม้แต่กระทั่งกับชื่อเสียงแต่ว่ามันดันได้มาเองอย่างเงี้ยค่ะคุณก็เลยโอเคแบบโอเคเลยอะดังนั้นช่วงนี้เตรียมตัวเตรียมใจรับกับชื่อเสียงแล้วก็สิ่งที่คุณทำนะคะหรือว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยเหมือนกัน ต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของการงานต้องขออภัยขอย้อนในเรื่องของชื่อเสียงนิดนึงนะคะบางทีชื่อเสียงของคุณนะคะมันตัวคุณอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือก1ใน2อะค่ะของคนที่เขา คือของคนในใจของหัวหน้าอย่างเงี้ยค่ะว่าจะเอาใครมารับหน้าที่นี้ดีหรือว่ามาทำตำแหน่งดีๆอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันดังนั้นช่วงนี้ทำตัวดีๆนะคะพยายามแสดงศักยภาพของตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างการงานในช่วงนี้มันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณอยากได้อะคุณไม่สนวิธีการหรอกว่าคุณจะได้มาได้ยังไงเอาแค่ว่ามันอยากได้อะต้องได้อะฉันอยากทำแบบเนี้ยฉันตั้งเป้าหมายเอาไว้อะทำยังไงก็ได้ให้มันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ระวังในเรื่องของวิธีการเอาไว้นิดนึงนะคะสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะเป็นการทำสเต็ป1 2 3 4 5ไปเรื่อยๆก็คือ ค่อยๆไล่ไปทีละขั้นตอนแต่บางทีตัวคุณน่ะ อาจจะมีวิธีการอะไรบางอย่างที่แบบ1 3 6 2 4อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันมันก็อาจจะถูก หรือว่าไม่ได้ผิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำนะคะใจตัวคุณเองรู้ตัวอยู่แบบรู้ดีอะค่ะว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่เอาแค่ว่ามันไม่ผิดหลักศีลธรรมหรือว่าไม่ผิดกฎตามที่เขาตั้งเอาไว้เท่านั้นก็ถือว่าโอเคแล้วเพราะว่าอย่างบางงานเนี่ยวิธีการไม่สนแต่ผล เขาเรียกอะไรผลประโยชน์หรือว่าผล สุดท้ายผลรวมมันคืออะไรนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อในเรื่องของโชคลาภโชคลาภในช่วงนี้ถามว่ามีโอกาสที่จะเล่นได้ไหมเล่นได้ค่ะโชคลาภแต่ไม่ได้โดดเด่นมากไม่ได้ถึงขั้นกับได้โชคหลายโชค <laughs> ได้โชคก้อนใหญ่อะไรนะคะก็คือได้แบบพอก้อมแก้มก้อมแก้มไปนะคะเดี๋ยวนะจะไกด์ไลน์แล้วกันนะคะว่าเราควรที่จะไปหาตัวเลขจากที่ไหนดีนะคะ ข้อแรกเลยตัวเลขมาจากน้ำนะคะข้ออันนี้คือมาจากน้ำชัดเจนมากๆเลยนะคะในตำแหน่งของโชคลาภนะคะต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อในเรื่องของความทุกข์ใจและความกังวลใจของคุณกันบ้างความทุกข์ใจในตอนนี้นะคะคุณกังวลใจกับเรื่องที่คุณไม่สามารถคาดเดาหรือว่าสามารถคาดคะเนเหตุการณ์ล่วงหน้าได้เลยอันนี้เป็นสิ่งที่คุณกลัวมากๆเลย ถึงแม้ว่าคุณจะเตรียมพร้อมสักเท่าไหร่หรือว่าเตรียมพร้อมมาดีสักแค่ไหนไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะแต่พอมันถึงสถานการณ์เฉพาะหน้าจริงๆคุณไม่สามารถแก้มันได้คุณเดาทางไม่ออกหรือว่าคุณตีโจทย์ไม่แตกอะค่ะว่าควรที่จะทำยังไงต่อไปอันนี้คือสิ่งที่คุณกลัวแล้วก็กังวลใจมากที่สุดณตอนนี้ดังนั้นก็พยายามทำตัวสบายๆนะคะอย่าเพิ่งไปคิดมากหรือว่าวิตกกังวลมากจนเกินไปอันนี้มันก็เป็นสิ่งอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คุณแบบค่อนข้างที่จะกลัวแบบกังวลใจอะค่ะในเรื่องนี้มากพอสมควร ต่อมานะคะเรามาดูกันต่อในเรื่องของ อาชีพเสริมค่ะสำหรับใครนะคะที่มีอาชีพเสริม ช่วงนี้อาชีพเสริมของคุณมันอยู่ในช่วงของการทดลองอะไรบางอย่างอะค่ะทดลองการตลาดทดลองกลุ่มลูกค้าหรือว่าลองผลิตภัณฑ์หรืออะไรเงี้ยนะคะแต่ณัฐรู้สึกว่ามันเป็นการทดลองที่มันให้ผลพลอยได้ที่ค่อนข้างที่จะโอเคค่อนข้างที่จะดีนะคะหรือว่าเป็นที่ที่คุณ ยอมรับได้หรือว่าชื่นอกชื่นใจนะคะถือว่าโอเคเลยทีเดียวค่ะหรือว่าแม้แต่กับการขายหรือว่ายอดขายของคุณหรือว่า ตัวอาชีพเสริมที่คุณทำอะค่ะค่อนข้างที่จะโอเคพอใจในระดับหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูกันต่อสำหรับ ใครที่ทำงานประจำแล้วอยากที่จะเปลี่ยนงานณัฏฐ์ขอพูดในเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวณัฏฐ์จะเปิดไพ่เพิ่มให้1ใบค่ะสำหรับคนที่อยากที่จะย้ายงานนะคะหรือว่ากำลังว่างงานอยู่แล้วไม่รู้ว่าเกณฑ์ในช่วงของเดือนเมษายนจะเป็นยังไงบ้างเปิดไพ่เพิ่มให้1ใบนะคะ ได้ไพ่ใบนี้ค่ะโอกาสที่จะได้งานสำหรับ คนที่ว่างงานก่อนนะคะค่อนข้างที่จะดีและคนคนนั้นนะคะอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักรุ่นพี่พ่อแม่หรือว่าแนะนำงานมาให้คนที่คุณรู้จักอาหารแนะนำหรือว่านำเสนองานโปรเจกต์บางอย่างมาให้กับคุณก็ถือว่าโอเคนะคะไปแล้วอ่ะ ในที่ทำงานใหม่เขาก็ค่อนข้างที่จะเอ็นดูและเมตตาคุณด้วยสำหรับใครที่มีงานทำอยู่แล้วและอยากที่จะเปลี่ยนงานนะคะคือไปในที่ใหม่อ่ะมันก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำใจได้นะว่าคุณต้องไปเป็นน้องใหม่ในที่อื่นนะเก่าที่นี่แต่ใหม่ที่อื่นอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถไปได้เพราะตรงนั้นน่ะมันจะเป็นการทำงานที่เป็นทีมเวิร์กดีมากๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของทุกๆคนด้วยไม่ใช่คือต้องพิจารณาหลายๆอย่างนะคะไม่ใช่พอณัฏฐ์พูดแบบนี้โอ้โหพรุ่งนี้ไปลาออกเลยไม่ใช่แบบนั้นนะคะต้องหางานสำรองให้ได้ก่อนประเมินสถานการณ์ให้ดีนะคะสำหรับตัวเองเนาะเพราะอันนี้มันเป็นการอ่านไพ่แบบ general reading อะนะคะมันคืออ่านไพ่แบบโดยรวมและองค์กว้างนะคะต่อมาค่ะเรามาพูดในเรื่องของ partner กันบ้างสำหรับใครที่ไม่ว่าจะทำธุรกิจหลักหรือว่าธุรกิจเสริมนะคะแล้วมีผู้ร่วมหุ้นผู้ร่วมลงทุนนะคะ partner ในช่วงนี้คุณอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าเขาสักเท่าไหร่เขามาเป็นเสียงก็ได้หรือว่าเป็นการสั่งงานเอาไว้แล้วก็ไปส่วนใหญ่แล้วอาจจะเป็นตัวคุณด้วยซ้ำไปที่จำเป็นที่จะต้องไปหาลูกค้า วิ่งวุ่นอยู่คนเดียวนะคะในช่วงนี้อาจจะถ้าสมมตินะว่าถ้าเกิดว่าคุณแบบตกลงกันแล้วว่าหน้าที่ใครหน้าที่มันทำแบบนี้โอเคอันเนี้ยเราเข้าใจได้แต่ถ้าเกิดว่าบางทีอะค่ะหน้าที่ของเขาแต่ดันให้เราทำอะไรเงี้ยค่ะอาจจะต้องพูดคุยกันและต้องเป็นการพูดคุยกันที่ประนีประนอมนะเป็นการพูดคุยกันที่ไม่มีอารมณ์เข้ามานะคะก็จะดีค่ะเพราะถ้าเกิดว่ามีอารมณ์ขึ้นมาก็ให้ระวังเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าปัญหามันจะมาในเรื่องของการสื่อสารเนาะ คือพูดง่ายๆนั่นคือชาวปีเถาะค่ะให้ระวังในเรื่องของการสื่อสารเอาไว้ให้มากๆในช่วงของเดือนเมษายนต่อมานะคะ บางทีเนี่ยพอฟังมาถึงตรงนี้คนโสดที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอาจจะน้อยใจนะคะเพราะว่าณัฏฐ์ไม่ได้พูดถึงณัฏฐ์ขอเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะสำหรับคนโสดที่มีคนคุยด้วยนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ดี ได้ไพ่ใบนี้ค่ะสำหรับคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันเหมือนกับว่าตัวคุณเองอะค่ะก็ยังไม่ได้จริงจังอะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ได้จริงจังกับคนคนนี้มากนะคะคุณก็ยังรู้สึกว่าโอเคมันยังแบบคุยกันยังอยู่ในโมเมนต์ที่สนุกสนานร่าเริงยังอยู่ในโมเมนต์ที่โอเคยังไงก็ได้ชิลๆสบายๆดังนั้นความสัมพันธ์ในช่วงของเดือนเมษายนนะคะมันก็จะเป็นในลักษณะของสบายๆแต่ถามว่ามันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นไหมมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะคะก็คือคุยแบบนี้ณตอนนี้คุยยังไงอยู่ก็จะคุยแบบนี้กันไปก่อนนะคะยังไม่ได้แบบถึงขั้นต้องพัฒนาเป็นแฟนเป็นอะไรเป็นมากกว่าแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะดังนั้นก็ให้ดูกันไปก่อนนะคะโอเคค่ะต่อมานะคะ เรามาพูดในเรื่องของ คดีความกันบ้างสำหรับใครที่มีคดีความนะคะสำหรับชาวปีกระต่ายในช่วงนี้คุณมีความกังวลใจมากมันเหมือนกับว่าคุณไม่รู้เลยว่าศาลหรือว่าการตัดสินจะเป็นยังไงคือเดาทางไม่ถูกจริงๆค่อนข้างที่จะกลัวอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับชาวปีกระต่ายที่มีคดีความหรือว่าความลำบากใจที่กังวลใจเกี่ยวข้องกับคดีความอะค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะฟังมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะแล้วก็นอกเหนือจากดวงของคนทั้ง12นักษัตริย์แล้วณัฏฐ์ยังมีดวงของคนทั้ง12ราศี12ลัคนาดวงของคนทั้ง12เดือนเกิดนะคะและดวงของคนทั้ง7วันสามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้ค่ะอย่างบางคนเนี่ยดวงปีเกิดเนี่ยค่อนข้างที่จะดีพอไปฟังดวง ของคนทั้ง7วันแล้วเนี่ยก็รู้สึกดีเข้าไปใหญ่โอ้โหทีนี้ชีวิตดีเลยนะคะทำอะไรก็คือดีอันนี้ค่ะอาจจะต้องเอาไปฟังเสร็จแล้วก็เอามาเฉลี่ยกันนะคะและนอกเหนือจากนี้ก็ยังมี Pick a Card ที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะ Pick a Card ไม่มีวันหมดอายุค่ะสามารถเข้าไปเลือกดู EP แรกๆได้เลย EP ล่าสุดที่เพิ่งทำไปนะคะนั่นก็คือ EP ที่ 111 นะคะ แล้วก็ 112 เนาะเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าอะไร ในเรื่องของความรักหรือว่าในเรื่องของการงานและการเงินคนละ EP กันนะคะ สามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้ค่ะ ไปเลือกกองไพ่กันได้เนาะคือเชื่อว่าทุกๆคนที่ติดตามณัฏฐ์กันมาค่ะจะต้องเป็นขาประจำของ PICK a Card สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ว่าอยากบอกว่าอะไรบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะแม่นมาก หรือความรักของคนโสดค่ะ จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายนนะคะ ก็สามารถเข้าไปเลือกกันได้เลยนะคะ แล้วก็หรือนี่ค่ะพี่อาคานะคะ รับมือกับโควิด 2019 ยังไงดี อันนี้คือเป็นในเรื่องของสภาวะจิตใจล้วนๆเลยนะคะ ลองเข้าไปดูนะว่าจริตของเราอะค่ะ ตรงกันกับสิ่งที่เราได้เลือกหรือเปล่า แต่บอกนิดนึงนะคะว่าอย่าไปอ่านคอมเมนต์ก่อนที่จะเลือกกองไพ่นะ เพราะว่ามันมีผลต่อการเลือกของคุณนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ